มาดูครับคู่เอกครับวันนี้ผ่านตาชั่งเรียบร้อยอ่ะแนะนำตัวทางบ้านหนะครับผม
ครับผมเพชรเดชมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
เคยเจอเขาหนึ่งครั้งนะ
ครับ
เคยชนะกันมาที่ไหนที่นี่ไหม
ได้ลำเนิน
ที่นี่วันนั้นร้อยเท่าไหร่
สิบห้าครับ
วันนี้ร้อย
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมวันเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
เกินจุดแปดครับ
ซ้อมอยู่เพชรยินดี
ครับ
กี่วันนะ
ก็เดือนเต็มๆครับ
จริงๆเราต้องชกกับใคร
จะเดินเงินครับ
เขาเปลี่ยน
ครับเปลี่ยน
ก็มาเป็น เพชรวัฒน์
ครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
อ่ะวันนี้ความสูงเท่าไหร่เราสูงเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยหกสิบสี่ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
ครับห้าเป็นห้าเก้าเลย
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสองครับ
เราสไตล์ไง
ครบเครื่อง
ครบเครื่องเสียเปรียบแค่รูปร่างเพชรวัฒน์ก็มีไหมเขาเขาไงเขาประเภท
เข่าครับ
เข่า
สูงยาว
ช่วงหลังนี้เรามีครบเครื่องไหม
ครับ
เราได้แฝดพี่หรือแฝดน้อง
น้องครับ
แฝดน้องนะฮะล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็มาเปเจเจครับ
ที่
ที่ด้านหนึ่ง
แล้วก็ก่อนหน้านี้สองไฟเป็นไง
ก็ชนะเป็นน้ำใจชนะเป็นอนุวัฒน์ครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งล่าสุดในร้อยสิบห้าไหม
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดวันนี้ก็กลับมาร้อยยี่สิบเอ็ดครั้งหนึ่งอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์ธานีเอาคว้าไปครับเชียร์เลยวันนี้เว้ย
ครับก็คืนนี้ช่วยเชียร์เป็ดเด็ดมวยเด็ดเจ็ดไปเก้าด้วยครับจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
โอเคเข้ามาน้องชายโชคดีครับ มาดูคู่เอกครับอ่ะวันนี้น้องชายแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับเพชรอนุวัฒน์น้องนวัฒน์ยิมครับ
เราเคยชกชกกับเพชรเดชกี่รอบแล้ว
รอบหนึ่งครับ
รอบหนึ่งวันนี้เรามาเข้าเวรแทนหรือว่าหรือว่ามีรายการพรุ่งนี้
มีรายการพรุ่งนี้ครับ
ก็ลดมาก่อนสลับคู่นะ
ครับ
จริงๆไงเขาก็ต้องชกกับแป๊ะยิ้มใช่ไหมเราต้องชกกับใครจริงๆพวกนี้
ไปยิมครับ
อ๋อก็สลับมา
ครับ
วันนี้ก็พิกัดนี้โอเคประมาณร้อยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดประมาณนี้นะ
ครับ
อ่าเราซ้อมอยู่กับพี่พี่ย่านะ
ครับ
ที่ชลบุรีไหม
ครับ
กี่วันซ้อมมา
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์เราซ้อมก็มีรายการตลอดเราสูงเท่าไหร่เอา
ประมาณร้อยเจ็ดห้า
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าสี่
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสามครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็ชนะไปครับ
ชนะใครวะนะ
แพ้พาครับ
ที่
ดำเนินเนี่ยครับ
ดำเนินนะและก่อนหน้าสองไฟเป็นไงบ้าง
ก็มีชนะกองพยัคฆ์แล้วก็ชนะยอดกาครับ
ปกติเราชกอยู่พิกัดประมาณร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าประมาณนี้นะวันนี้ก็คือเหมือนมาช่วยกัน
ใช่ ครับ
ไปปล่อยมาชกกันนะเราสไตล์ไง
ครับ ก็มวยเข่า
เดินบี้เดินชนนะนะแล้วคู่ชกเป็นไงมันเขาเป็นสไตล์ไงเพชรเดชเนี่ย
ครับ แล้วก็เตะขาต่อยหมัดครับ
เราได้เปรียบรูปร่างยาวกว่าไหม
ครับ
ยาวกว่าน้ำหนักปล่อยของเราเท่าไหร่
ห้าสี่
อ่ะคนจังหวัด
อุบลครับ
อ่ะฝากไว้ครับเชิญนะวันนี้กูเอก
วันนี้ก็ฝากเข้าให้น้องชาวอุบลแล้วก็พวกพี่เซียนมวยช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับผมโอเคครับไป